สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับกับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะครับผมเป็นการแจก สัตว์เลี้ยงที่แบบได้มาง่ายๆครับผม แค่มีเลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับก็สามารถทำกิจกรรมนี้ได้แบบสบายเลยนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็มีตัวเกินหกสิบมาครับทั้งหมดกี่ตัวนะสอง สี่ แปด สิบ สิบห้าตัวนะครับผมสิบห้าตัวเลยนะครับผมก็ ผมเนี่ยครับกิจกรรมแจก สัตว์เลี้ยงดียังไงนะครับผม ก็จะแจกที่จับสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็แจกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับนี่คือของกิจกรรมเมื่อ สองปีก่อนหน้านี้ครับรวมสองปีนะครับผมเห็นไหมครับก็มีอาหารจับสัตว์เพียบเลยนะครับผม ให้มีที่จับสัตว์เพียบแล้วก็นี่ครับ สัตว์เลี้ยงอีกนานาชนิดนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็เพิ่ม critical นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับแต่ละตัวนะครับ เราก็สามารถได้สัตว์เลี้ยงที่มาอย่างง่ายดายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ เพิ่ม เอ ที เค สิบห้าอะไรก็ว่ากันไปครับผมถ้าเลี้ยงสนิทได้นะครับผม Perfect dot เอ จี ไอ อะไรเนี่ยครับเพียบเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เพิ่ม เอ็ม เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาเนี่ยผมมีเพียบเลยนะครับผม อ่าแล้วนี้ก็วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายครับ ขั้นแรกแล้วครับผมก็ไปที่โมล็อกก่อนนะครับผม กิจกรรมนี้นะครับเดินทางไปที่โมล็อกก่อนเลยครับ พอตัว เอ็ม ซี อยู่ที่โมล็อกครับแค่รับแล้วก็คุยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่ยากเลยครับก็ใครอยากได้ที่จับสัตว์เลี้ยงเยอะๆอย่างผมแล้วก็อยากจะได้ ไข่สัตว์เลี้ยงเยอะๆอย่างผมนี่ก็สามารถมาได้ที่กิจกรรมนี้เลยนะครับมันเป็นของฟรีที่แจกฟรีจริงๆนะครับผม แล้วก็ทำไม่ยากนะครับ แค่มีเลเวลหกสิบขึ้นไปแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับก็ ใครที่จะมาหาเงินทางอ้อมก็ทางนี้แหละครับผม เผื่อได้บอสอะไรมาขายได้นะครับ ถ้าเรามีตัวเยอะก็ทำง่ายครับทำไม่ยากครับ มารับกิจกรรมที่ตัวนี้ครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับเห็นไหมครับผมเหลืองๆตรงนี้นะครับผม คุยแล้วเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็รับอ่ารับ quest เข้าไปนะครับ อ่าพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็เป็นเขาจะให้ปกป้องเสานะครับ ทั้งหมดสี่เสานะครับ ถ้าปกป้องเสาเสร็จนะครับทั้งสี่เสาแล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้ก็จะมารับเรานะครับ เราก็จะได้เหรียญเพื่อไปแลก ที่จับสัตว์ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็คอยคุ้มกันเสานะครับจนกว่าจะเต็มนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้านาทีถึงสิบนาทีได้นะครับ นะครับผมอ่าเลเวลหกสิบขึ้นไปก็มาได้นะครับ อันนี้เราก็ลองรอนะครับผม ก็จะมีคนบอกว่าเวลานี้นะที่เข้าไปก่อนหน้านี้ก็คือช่วง ห้าทุ่มสามสิบอะไรเงี้ยครับผมแต่ตอนนี้ก็มา รอเวลานะครับก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับเราก็รอนะครับ ถ้ารอเสร็จแล้วก็จะมีข้อความสีฟ้าตรงนี้ขึ้นนะครับว่าประตูเปิดแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี มารับเรานะครับก็ สิ่งที่ได้นะครับโอ้โหที่จับสัตว์มากมายนะครับใครที่อยากจับสัตว์นะครับแล้วก็นี่ครับ ตัว enchant สัตว์เลี้ยงนะครับก็มีนะครับผม โอ้โหอันนี้ผมก็แจกไปหลายคนเหมือนกันนะครับ <laughs> แจกเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมาขอนะครับผมเก็บไว้อย่างละสองใบนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเก็บไว้อย่างละสองใบนะครับผมไข่สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ มีมากมายเลยนะครับผมใครอยากได้ไข่สัตว์เลี้ยงเยอะๆอย่างนี้นะครับ กิจกรรมก็มาแล้วนะครับ มีหลาย ฟองเลยนะครับ เห็นไหมครับนะครับผมก็จะมีอย่างละสองฟองนะครับโฮดิมลิมนะครับผมเพิ่ม เด็กด้วยนะครับเพิ่มฮีทแล้วก็เพิ่มค่า critical อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โฮดิมลินนะครับผม นี่ครับ มีหลายตัวนะครับเพื่อจะ ใครอยากมาได้นะครับผมก็กิจกรรมแจกฟรีแบบนี้ก็ง่ายนะครับ หนึ่งตัวจะได้สิบเหรียญนะครับถ้ามีสิบตัวก็ได้หนึ่งร้อยเหรียญถ้ามีสิบห้าตัวก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อหนึ่งวันนะครับ กิจกรรมอันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบสี่กันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งวันที่สิบเจ็ดผมไม่ได้ผมไม่รู้ข่าวนะครับผมมารู้ข่าววันที่สิบแปดนะครับก็เลยรีบมาทำคลิปลงนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ใครอยากจะทำทันทันเอ้ยอยากทำทันนะครับแล้วก็คนที่มีตัวละครเยอะๆก็จะสบายหน่อยนะครับยิ่งมีหลาย ไอ ดี ก็ยิ่งได้เยอะนะครับเหรียญสามารถฝากคลังได้นะครับและก็ขายได้อีกต่างหากครับ เหรียญตอนนี้ตกอยู่ที่ สี่พัน นะครับก็สิบเหรียญก็ สี่หมื่น นะครับ อ่าร้อยเหรียญก็ สี่แสน นะครับก็เนี่ยครับใครก็อยากมาสุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะดองไว้จนถึงวันที่สิบเอ็ดหรือวันที่สิบสองนะครับผมก็ ดองให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เอาเหรียญทั้งทุกเหรียญนะครับมันรวมที่ตัวละครเดียวแล้วก็มาเปิดนะครับ เคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับผมข้อมูลของกิจกรรมนะครับผมจะทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ ลองเปิดดูนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมก็พยายามจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเกมอื่นแทรกมากครับแต่ช่วงนี้ <laughs> แทบไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นเลยครับผมเพราะว่ามีกิจกรรมแล้วก็เรามาต่อเนื่องนะครับผมก็ต้องมาเล่นนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็จะเป็นการ ฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะครับใครอยากขายขายใครใครขายขายครับผม ใครใครเก็บอย่างผมก็เก็บนะครับนี่ครับไฮออกก็มีนะครับผม มีเยอะแยะนะครับ รอนะครับ ตอนนี้เรารอให้เสาเต็มนะครับ มัน จะมีพีท เอ็ม พี ซี นะครับ คอยฮิวให้ตลอดนะครับผม เห็นไหมไข่เยอะแยะครับ ที่จับที่จับก็เนี่ยครับ เยอะแยะเหมือนกันนะครับผม ก็ ถ้าได้จับมั่งก็ดีนะครับ บางทีก็ให้คนรู้จักครับ ก็แจกไปครับผม บางทีก็เยอะเกินครับ เห็นไหมครับ เกินหนึ่งร้อยช่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาเรื่อง ไข่เต็มอีกแล้วนะครับผม ถ้าไข่ซ้ำนะครับ ผมจะเก็บไว้อย่างละสองใบนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำ อะไรนะครับ ชอบทำสัตว์เลี้ยงหายนะครับ ก็คือมันก็ต้องมีเตรียมเผื่อไว้ครับผม เห็นไหมครับ ก็เก็บไว้อย่างละสองตัวนะครับ ก็ใครอยากได้ก็นี่ครับ กิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อ่านี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ เต็มแล้วหนึ่งเสานะครับผม แล้วก็รอดูนะครับว่าเสานะครับ ถ้าเต็มทุกเสาก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้ครบสี่เสานะครับ อ่าสองเสาแล้วนะครับผม ครับสองเสาแล้ว ครบอ่าครับผมเหลืออีกสองเสานะครับ ก็ จะมี เอ็ม พี ซี มารับนะครับ อีกช่วงที่เสาเต็มนะครับ ช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ เต็มที่เลยครับผม รีบปั๊มนะครับ เข้าแล้วออกนะครับ ผมเอาตัวละครทิ้งไว้ที่โมล็อกไว้แล้วครับ ก็จะใช้เวลา มันจะให้เวลา ห้า นาทีนะครับ ในการเปลี่ยนตัวเข้าแล้วออกนะครับ ในการเก็บเหรียญนะครับ ดูซิว่าผมจะได้กี่ตัวนะครับ เพราะว่ามีตัวหนึ่งรับไปแล้วนะครับ นี่คือไล่มาครับ ส่วนตัวละครนี้ก็คือว่าที่เก็บไข่นะครับ อันนี้คือผ่านมาแล้วสองรอบแล้วนะครับผม ผ่านมาแล้ว อันนี้คือปีที่สามนะครับ แจก ครับ ก็เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันได้ครับผม นะครับผม ก็ย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์ครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ตอนนี้ก็รออีกสองเสานะครับผม ก็ประมาณนั่นแหละครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวละครนะครับว่า จะมีพีทมาช่วยฮิวมากขนาดไหนครับ ยิ่งมีพีทช่วยฮิวมากเท่าไหร่ก็ ดันก็จะจบเร็วเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้คือคนน้อยนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มนะครับ ซึ่งเร็วมากนะครับ ครับ ก็เราเป็นอย่างเดียวครับ ช่วยเชียร์อย่างเดียวครับ เราก็ตีไม่ได้ครับ เพราะตอนนี้ก็เต็มไปแล้วสองเสานะครับก็เดินเล่นไปเดินเล่นมานะครับ ก็จะมีคนที่ยืนรอเพียบนะครับรอรับของอย่างเดียวครับเหมือนผมนะครับ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ครับผมตอนนี้ครับ ไม่มี skill heal ครับ heal ได้ครับแต่ว่ามันก็แค่ เลเวลสามเองครับผม มันได้นิดเดียวครับ ช่วยเหลือได้เนี่ยประมาณแค่สามร้อยมั้งครับ ใช่ไหม แต่ถามว่าเสาอ่ะมันเต็มได้ไหมมันก็เต็มได้ครับผม แค่เราตีมอนนะครับก็จะมีตัวละครนะครับ เอ็น พี ซี Peach นะครับคอยฮิวทีละเก้าเก้าเก้าให้นะครับ อ่าเต็มอีกหนึ่งอันแล้วครับผม เหลืออีกหนึ่งเสาแล้วครับตอนนี้ ดีนะครับก็ ถือว่า ไม่ช้าจนเกินไปนะครับผม นี่ครับผม ช่วยกันฮิวกันใหญ่ครับผม เราก็ช่วยก็ได้ครับ นะครับช่วยกันฮิวใส่นะครับ แค่เสาเต็มก็ประตูก็เปิดแล้วครับผม อยู่อย่างห่างๆแบบห่วงๆครับผมตอนนี้ รอเสาเต็มนะครับตอนนี้แล้วครับผม ตอนนี้ก็มีคนเริ่มเข้ามาเยอะนะครับ ถ้าใครแบบได้จังหวะดีนะครับเต็มอ้าเต็มแล้วนะครับ เอ็น พี ซี ก็จะเกิดแล้วครับผม อ่าประตูก็จะเปิดแล้วนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีสีข้อความสีฟ้านะครับ อ่ารีบคุยรีบออกนะครับแล้วก็จะได้กระเป๋าด้วย จี เอ็ม มาด้วยนะครับก็การเข้าครั้งแรกนะครับ อ่าทีนี้ผมก็เปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ก็ใช้การปั๊มนะครับนี่คือเป็นการปั๊มอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับผม เข้าไปรับ quest ออกเข้าไปรับ quest ออกนะครับถ้าเกิดมันใช้เวลาห้านาทีครับก่อนดันจะปิดนะครับผม ตู้หยอดเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้างนะครับผม สามารถใช้เหรียญไปสุ่มได้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับเราก็เข้าไปอย่างเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับตัวที่สองนะครับ ภายในห้านาทีนะครับ ก่อนที่ประตูจะปิดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำช้าก็หลายรอบหน่อยครับ อ่า นี่ตัวที่สามนะครับ เป็นการทำ quest ที่ง่ายมากครับผม แค่เข้าแล้วก็ออกนะครับเราก็จะได้เหรียญแล้วครับผม ยิ่งมีตัวละครเยอะยิ่งมีตัวละครเยอะก็จะได้เปรียบกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ นะครับเข้าแล้วก็ออกนะครับ อย่าอย่าลืมนะครับถ้าเกิดของเกินเก้าสิบนะครับเราจะไม่สามารถ รับเหรียญได้นะครับพยายามอย่าให้ของเกินเก้าสิบชิ้นนะครับผม งั้นไม่งั้นก็ต้องโยนของทิ้งนะครับ ผมก็เคยเป็นนะครับต้องโยนของทิ้งนะครับเพื่อจะออกจากดันนะครับแล้วแล้วก็ให้รับเหรียญนะครับ นี่ก็ตัวที่สามตัวที่สี่นะครับผมนะครับง่ายนะครับเอาตัวมาละครมารอเลยครับผม แล้วพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ครับทำไปเรื่อยๆครับจนหมดกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงอย่างดีนะครับผม ใครอยากได้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเล่นสนุกสนุกสวยๆงามนะครับ กิจกรรมนี้เลยครับผม นะครับ นะครับรีบเข้าออกให้เร็วครับผม ใช้เวลาห้านาทีนะครับการเข้าออกนะครับ แต่ว่าถามว่าจะมีข้อความเตือนนะครับมันก็จะมีข้อความเตือนนะครับว่า ประตูจะปิดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาจังหวะมีข้อความเตือนก็จะดีหน่อยครับ ที่ต้องเอาตัวละครไว้ตรงนี้เพราะว่าตอนเข้ามามันจะได้โหลดไวขึ้นนะครับถ้ามี ตัวละครเยอะเกินไปมันก็จะโหลดช้านะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันครับผม นะครับเข้าออกเข้าออกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับกิจกรรมนี้ง่ายมากครับผม เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าประตูจะปิดนะครับ แค่มีเวลาเข้ามาล็อกอินออกครับเหมือนรับของรายวันนะครับผม แต่นี่รับของรายตัวเลยนะครับใครมีตัวละครหกสิบก็รับของรายตัวแล้วครับผม ถ้าได้ครบเลยก็จะดีนะครับ สิบห้าตัวนะครับ เข้าวันใหม่แล้วครับผม quest นี้น่าจะ reset ตอนที่สี่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เข้าไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ quest นี้ทำง่ายจริงๆครับผม มีตัวเยอะเราก็ปั๊มได้เยอะครับ นี่ผมปั้นไว้หลายตัวนะครับ เกิน แปดสิบ ก็เลยทำให้ได้อานิสงส์จากการปั๊มนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ประตูน่าจะปิดแล้วนะครับ น่าจะประมาณ ห้า นาทีได้แล้วครับผม อ่า จริงๆครับผม ครบแล้ว ห้า นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับผม แค่นี้แหละเราก็ใช้ได้แล้วครับ แต่สามารถ สามารถเปิดวาร์ปออกได้ไหม ก็เปิดวาร์ปออกได้นะครับผม วิธีออกก็มี สอง วิธีนะครับ ออกแบบอย่างนี้เราเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ ก็อีกรอบนึงก็จะครบทุกตัวนะครับ เห็นครับ ตอนนี้ผมเซิร์ฟที่โม โมล็อกมันก็เลยกลับมาที่โมล็อกนะครับ เราก็จะได้เหรียญมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสุ่มเหรียญให้ เอ เหรียญนั้นมันสามารถ อ่า ฝากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากให้ดูนะครับ อ่า เราก็มาฝากนะครับ นี่ครับผม เอาเหรียญมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะฝากให้ดูนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยสามารถฝากและก็ขายได้นะครับ นี่คือกระเป๋านะครับผม แล้วก็ค่อยคลิกเปิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผม เดี๋ยวฝากก่อนครับ นะครับ ฝากได้ขายได้นะครับผม ราคา โอ้โห คนนี้ปั่นไว้เยอะนั่นน่าดูนะครับผม ตั้งพันกว่าพันกว่าเหรียญนี่ปั้นเกือบร้อยตัวแล้วมั้งครับ อ่า นี่กระเป๋านะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดนะครับ นะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะได้ใบ เอ บี มาด้วยครับ ก็ถือว่ามันก็จะได้ของมานะครับ ก็แล้วแต่ของเป็นของสุ่มนะครับ ของแจกฟรีอะไรก็เอาครับผม อ่า แล้วนี่เราก็รวบรวมเหรียญไปที่อีกหนึ่งตัวนะครับ เปิดสุ่มดีกว่าครับ สนุกดีครับ เดี๋ยวเอาสักสามตัวนะครับ ไปสุ่ม เพราะอันนี้คือช่องมันเต็ม ช่องมันเต็ม อ่า มันจะทำให้เราลำบากได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับ นะครับ เหรียญก็รวมแล้วเป็น ยี่สิบ เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับ โอเค เราก็มาที่กล่องสุ่มนะครับผม เห็นไหมครับ มีคนรับของ เห็นไหมครับ มีคนรับเต็มไปหมดเลยครับผม นะครับ ใช้ สิบ เหรียญนะครับ เรามีเท่าไหร่ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็สุ่มได้สองครั้งนะครับ นะครับผม อันนี้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับผม อ่า นี่ก็ได้อาหารเหมือนกันนะครับ ใช่ไหม อ่า นี่ครับผม เป็นเนื้อนะครับ อ่า คราวนี้ก็มาเก็บนะครับผม เป็นเจ็ดสิบห้าชิ้นแล้วนะครับผม เอาไว้จับสัตว์นะครับผม นี่อาหารแล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ตุนไว้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ กิจกรรมนี้ยากไหมครับ กับกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเรามีเยอะนะครับ โอกาสได้ไข่ก็ยิ่งเยอะด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สำหรับคนติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ